กระทงใบมะพร้าวแบบง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่นวยจะมาแชร์วิธีการทำกระทงด้วยใบมะพร้าวนะคะ แบบง่ายๆกันค่ะ ฐานกระทงนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางเนาะอยู่ที่ 10 เซนติเมตรค่ะ ความสูงนะคะอยู่ที่ 4 เซนติเมตรนะคะ กรรไกรไม้บรรทัด แม็ก ตะปูเข็ม ดอกไม้ธูปเทียนค่ะ ใบมะพร้าวนะคะ จะตัดอยู่ที่ 7 เซนติเมตรค่ะ 7 เซนติเมตรนะคะ 7 เซนติเมตร นะคะ ใบที่2นะคะ 8 ที่3 เป็น 9 จับอยู่ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ ให้โค้ง แบบนี้ 9 เซนติเมตรค่ะ 8 7 จะมาวางซ้อนกันในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็แม็กได้เลย จะแม็กช่วงด้านข้างนะคะ แบบนี้ ทั้งสองฝั่งเนาะ อันนี้นะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปติดกับฐานกระทงกันค่ะ ตัวเนี้ย ให้อยู่ประมาณนี้ ก็จะติดในลักษณะนี้นะคะ ติดไปเรื่อยๆนะคะ จนรอบฐานกระทงเลยค่ะ พอติดครบ1รอบแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะขึ้นรอบที่2กันค่ะ รอบที่2นะคะ ก็จะใช้เป็นใบเล็กเนาะ นิดนึงประมาณนี้นะคะ อยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรค่ะ ตัดความยาวนะคะ อยู่ที่ 7 เซนติเมตรค่ะ จะ มาตัดเล็มตรงนี้นะคะ จะเอาใบในลักษณะนี้นะคะ จะทำให้เหมือนกันทั้งหมด จะติดสับหว่างกันนะคะ ระหว่างตรงร่องนี้ ช่องนี้ ลงไปปลายๆนี่ ตรงนี้ ลงไปปลายๆนะ เพื่อที่จะให้ ปลายใบ กระดกขึ้นนะคะ แบบนี้ ชั้นที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะตกแต่งด้วยดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการทำกระทงใบมะพร้าวนะคะ แบบง่ายๆเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ